เครื่องออกเครื่องเชื่อม เครื่องเชื่อมโลหะ เครื่องอาร์ค เปิดไฟเข้าได้ หมุนได้อะไรได้ แถวแถวนี้ มันหมุนไปได้เท่าไหร่ หมุนไปได้นะครับนะ ไม่มีไฟออกมานะครับ ขั้วมันหลวมเปล่าไม่รู้นะ ลูกค้าบอกว่ามัน มันหลวมหลวมยังไงไม่รู้เขาว่างั้นนะ ไม่มีไฟนะครับนะไม่มีไฟ ไฟ เดี๋ยวมาดูกันนะครับข้างในว่ามันมีอะไรหลุดหลวมเหมือนลูกค้าบอกว่านะครับ น่าจะแกะดูแล้วหรือมั้งครับ เดี๋ยวผมหมุนน็อตก่อนมีอยู่นี่หลายตัวเครื่องออกมานะครับนะแกะเครื่องออกมาแล้วก็ มาดูตรงจุดนี้ก็ไม่หลุดนะ มันจะหลุดตรงไหนอะครับทีนี้เขาบอกว่ามันเวลามันเคาะเคาะเครื่องมันใช้ได้เนี่ยมันน่าจะมีตรงไหนหลุดนะผมบอก นะครับนะ มันจะมีมันจะได้บ้างไม่ได้บ้างเคาะมันติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ เนี่ย อ่าติดมีมีมีไฟแล้ว เออทีนี้มีไฟแล้วนะทีนี้ แล้วมีไฟแล้วมันก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยครับ เราต้องต้อง ซ้อมดูอาการนะครับเพื่อนทีนี้ซ้อมดู <laughs> อู้ อาการแบบนี้มันจะไล่หายากหน่อยนะผมว่านะ มันหลุดตรงไหนกัน แปลกเลยเนาะ เออเออเออน่ะน่ะน่ะดับแล้วนะ โอ้หลุดตรงไหนอ่ะ มาดูนะครับนะเดี๋ยวต้อง อาการแบบนี้นี่เวลาซ่อมมันจะใช้เวลาหน่อยนึงนะครับเพราะว่ามันต้องรอให้มันดับอ่ะมันดับแล้วเนี่ย มันดับเพราะมันหลวมเปล่า แต่เวลาไปเชื่อมมันจะเชื่อมไม่ได้นะครับแบบนี้ เนี่ยนะดับแล้วดับแล้ว มีแน่นอยู่ได้เนี่ยผม บีบไว้อยู่ อืมลูกค้าบอกว่าเวลากระแทกมันมันดับ กระแทกอีกทีนึงก็ใช้ได้อะไรเงี้ยครับ ถ้าเป็นแบบนั้นจะลำบาก เนี่ยแบบนี้แหละมันมีไฟออกมาแล้วนะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวนี้มีไฟออกมาอยู่นะครับเนี่ยมันต้องหาแบบนี้ต้องรอให้มันดับแล้วก็มาเคาะดูหน่อยนึง
เวลา เก้านาฬิกา
โอ้ไม่ดับแล้วทีนี้รอนานแล้วทีนี้ จริงๆแล้วมัน ถ้าเป็นอาการแบบนี้มันจะได้บ้างไม่ได้บ้างตัวนี้มันจะยากมันจะยากกว่า เพราะว่าการซ่อมมันต้องมาซ้อมดูอาการนะเพื่อนนะมันไม่เหมือนโอ้โห เอาไปออกเอาไปเชื่อมแล้วมันเชื่อมไม่ได้อะไรเงี้ยนะ ถ้าเป็นแบบนี้ มันต้องเอาสายเชื่อมมาทดสอบนะทดสอบแล้วมันดับมันดับแล้วเรามาเคาะหาอะไรเงี้ย นะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยยาวนะเพื่อนนะเนี่ยเห็นไหมยังไม่ดับ ไม่ดับเลย ต้องรอนานหน่อยกว่ามันจะดับกว่าเครื่องมันจะร้อนบางทีมันต้องถอดพัดลมออกเพื่อให้เครื่องมันร้อนด้วย ถ้าเป็นแบบนี้ได้นะทีเนี้ย หลวมแถวนี้ป่ะ ขั้วพวกนี้ก็ไม่รวมเนี่ยได้อยู่ตลอดเลยเนี่ยโอ้ยนะครับผมจะต้องไปรอดูอาการนะเพื่อนนะอีกนาน นะ เนี่ยสายนี้แน่นแล้วนะครับนะอ่าแล้วก็เอียงเอียงเครื่องหน่อยดับเลย น่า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  วางเครื่องลงติดน่าน่าน่าเห็นไหมเห็นไหม อยู่ไหนอะทีนี้ อ่าสมมติว่านี่ไม่ไม่ได้หลุดนะไอไอตัวขั้วนี่ยังอยู่นะนี่วางลงติดนะครับเดี๋ยวดูนะเอียงเครื่องมาอย่างนี้ เอียงให้มันดับก่อน เอาไม่ดับแล้วทีนี้เอา โอ้ยวุ่นวายไปหมดเลยทีนี้มันอยู่ไหนล่ะครับ เนี่ยดับแล้วดับแล้วดับแล้วจับเครื่องไว้อย่างนี้นะอ่าอยู่อยู่โอ้ย เนี่ยครับเนี่ยมันมันต้องซ้อมอาการ ซ้อมก่อนซ้อมก่อน มันหลวมเนี่ยเนี่ย มันหลวมไหนอะทีนี้ บีบบีบนี้แถวนี้หน่อย แถวนี้หน่อย โอ้ยมันวางเครื่องมันมันไม่ใช่มันมันไม่แน่นแถวนี้นะครับตัวนี้แน่นมากเลยนะครับเนี่ยตัวนี้แถวแน่นมากเลย อ่า โอ้ยมันแถวนี้แหละมันมันต้องมีลายวงจรหักนะครับโอเคนะ ทีนี้มันหักไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ ในส่วนนี้แกะเรื่องมานะครับ แล้วก็ตามไปดูในส่วนของ จุดบัตรกรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนนี้ครับ มันไม่เต็มขึ้นมาเพื่อนนะ นะครับตัวอย่างนะครับ นี่นะครับจุดนี้นะครับมันไม่เต็มขึ้นมานะครับ มันต้องทำให้ตะกั่วนี้เต็มขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับเผื่อบางทีลายวงจรด้านด้านนี้นะครับไม่ไม่เชื่อมทางไฟฟ้ากับตัวนี้ เป็นหลุดหลุดหลวมๆนะครับ เราต้องเอาตะกั่วใส่เข้ามาให้มันเต็มแบบนี้เลยครับนะเต็มแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้มันไม่เต็มเลย ก็เหมือนกับผมนี่แหละเดี๋ยวนี้เราไม่เต็มแล้ว รู้ว่าไม่มีคนดูแต่ก็ยังทำอยู่ <laughs> ไม่เต็มเลย นี่เหมือนกันนะครับหลายจุดอยู่นะครับเผื่อบางทีมันใช้นานไปมันผิดพลาดไงครับ ที่แรกมันอาจจะดีอยู่พอนานๆไปแล้วไอ้ รูตรงนี้ นะครับมันไม่เชื่อมต่อไฟฟ้ากับด้านล่างมันจำเป็นต้องบัดกรีเสริมเติมเข้าไปนะครับเพื่อนๆนะ นะครับจุดนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือพวก อะไรพวกนี้อาจจะหลุดหลวมไหมนะครับก็คงบัดกรีมันมันมีไม่กี่จุดหรอกครับ รวมๆแล้วน่าจะประมาณสักสองร้อยจุดนะในนี้ต้องตรวจเช็คนะครับ ตรวจตรวจชกแล้ววะสันตรวจเช็คนะครับ <laughs> ภาษาภาษาไทยสำเนียงอีสานผมคือเป็นสิบะ นี่นะนะครับนะ เห็นไหมเห็นไหม นะครับ แล้วก็ดูแลหมดทุกจุดนั่นแหละนะครับ ก็น่าจะ ใช้งานได้แล้วก็เอาไปสั่นๆเคาะๆดูอีกครั้งหนึ่ง จุดนี้ แถว ไอ ซี นี่ก็เหมือนกันนะครับ เผื่อบางทีมันไม่สร้างสัญญาณมานะครับมันไม่มาขับ ไอ จี บี ที อะไรพวกนั้นนะครับ เนี่ยมันอาจจะขาหลุดขาหลวมได้บ้างนะครับพวกนี้ นะครับก็ดูด้วยนะครับ เอาให้ละเอียดหน่อยนะครับยังไงก็รื้อออกมาแบบโลกตะลึงแล้วล่ะนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ออกมาในลักษณะของการที่น่าจะหลุดหลวมได้นี่เลยนะครับหน้านี้เห็นไหมเห็นไหมนะครับ บางทีมันหลุดหลวมนะไปตรงหม้อแปลงไดตัวนี้นะครับถอดออกมา ขูดขาแล้วก็ใส่เข้าไปดังเดิม <laughs> บัดกรีให้ดี เพิ่มเติมคือการบัดกรีให้ดีนั่นเองนะครับ สุดยอดจริงๆเลยนะนี่นะเขาลื้อมากขนาดนี้เลยนะครับดำเนินการนะ ได้ดำเนินการ ประกอบเข้าไปแล้วก็วัดไฟพอวัดไฟแล้วก็เปิดเครื่องไว้เปิดเครื่องไว้รอก็ไปกินข้าวบ้างอะไรบ้างก็นานพอสมควรแล้วล่ะนะครับ แล้วก็นานพอสมควรแล้วก็มาเคาะๆดูแถวๆนี้ เอ๊ะมันดับหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับนะก็มันก็ยังไม่ดับนะครับนะ มันก็ใช้เวลานานพอสมควรแล้วล่ะในการเปิดไว้นะครับ ก็ยังไม่ดับเลยก็ถือว่ามันน่าจะโอเคแล้วล่ะนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็เอามาจิ้มจิ้มไว้ด้านหน้าเนี่ยเอามาดันดันไว้หน่อยนึงก็เคาะๆหน่อยนะครับ อ่า เนี่ยอย่างเงี้ยครับก็ยังไม่ดับนะครับก็แสดงว่า จุดที่ผมบัดกรีก็น่าจะโอเคแล้วนะครับนะ นี่ก็นานพอสมควรนะครับ จุดที่บัดกรีก็นี่เลย ขาพวก ไอ จี บี ที พวกนี้นะ นะครับ นี่ขาพวกนี้นะครับรวมไปถึงหม้อแปลงไอตัวไดนี่ก็บัดกรีแล้ว ไอ ซี ก็บัดกรีแล้ว สามสี่ ตัวอยู่นี่นะครับก็ข้อต่อน็อตอะไรต่างๆก็ รู้สึกว่าก็แน่น จนพิธีพอใจแล้วล่ะนะครับ ก็ล้อเหลือล้อว่าสัน โอ้ย โอ้ยก็ว่าสิว่าเหลือสันได้ยังนี่ก็เหลือแต่จะเอาไปออกดูนะครับตอดตอดแตะแตะนะครับนะช่างวิทย์เลิงทาภาคเสียงภาษาไทยสำเนียงอีสานโดยช่างวิทย์นะ เพื่อนกำลังดูอยู่เดี๋ยวนี้นะครับนะ เป็นสั้นนี่ เนี่ยนะครับนะ ป้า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 อย่างเงี้ยครับนะก็เคาะอยู่อย่างเงี้ยครับนะ เคาะอย่าไปหาเหล็กมาเคาะนะ <laughs> อย่างเงี้ยพลาสติกเด้อ เออ เห็นเคาะไปเคาะมาไปเอาไขควงเคาะไม่ได้กันเนี่ยเนี่ยโอเคนะครับนะก็น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะผมก็คงจะต้องเอาไปเอาไปออกเอาไปเชื่อมเอาไปอะไรดู อ่า ก็ถือว่าเออเดี๋ยวมันน่าจะจบแล้วล่ะนี่นี่นี่ดูมันเป็นรุ่นมันนะครับนะ เอ็ม เอ็ม เอ สี่ร้อย ครับ MMA สี่ร้อย อันนี้ปรับอะไรบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมออกไม่เป็นเลยพูดถึงนะ มีความชำนาญชำนาญในการออกเลยผมเนี่ย เพราะว่าออกการออกการเชื่อมมันทำให้ผมแสบตานะครับนะผมก็เลยไม่ค่อยได้ไปสนใจในการออกการเชื่อมงานออกงานเชื่อมเลย แต่ผู้ที่มีความชำนาญเขาวางมือลงไปเขาออกจวดจวดจวดโอ้ยดวกเป็นดวกผมนี่โอ้ยไม่ได้การเลยมันไม่ได้ซ้อมนะครับตัวนี้ โอเคเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับ เหลือขั้นตอนที่ไปออกไปเชื่อมนั่นที่ผมกล่าวแล้วแค่นั้นแหละครับ